ชาติ เขาจะไปที่นิวรณ์ห้าแล้วเขาก็จะต้องไปที่วิตกมันก็เรื่องของเขาเขาไม่ไปก็เรื่องของเขา อาจจะมาที่ปิติก็เรื่องของเขาไม่ไปก็เรื่องของเขา ท่านจะต้องอยู่ในระบบมัชฌิมาหมดเลย ใช่ไหมถ้าท่านแบบคิดว่าที่จะไปที่สุข เขาจะต้องไหลไปที่สุขนั่นก็คือให้ให้ตัวตนกับเขาให้ความสำคัญกับเขาก็คือเหมือนการจ้องดูเฝ้าดูตามรู้ตามเห็นเขานั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องละลายพฤติกรรม นะครับละลายพฤติกรรมให้หมดเนื่องจากเป็นสัญญาชาฤาษีใส่เข้ามาแต่พอท่านรู้ไม่เท่าทันเขาในอารมณ์จิต ใช่ไหมไม่สามารถรู้เท่าทันเขาเขาก็ มีชาฤาษีมาแล้ว ท่านจะทำยังไงเขาก็มาแล้วเพราะอะไรเพราะในส่วนที่มีอยู่ก็คือเชื้อตัณหา ที่มีอยู่ตลอด นะครับมีตลอดก็เชื้อของตัณหาซึ่งไปเพิ่มเชื้อเชื้อมีอยู่นิดเดียว พอท่านเดินมรรคดับมาสมมติเชื้อมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เพิ่มดับมาเรื่อยๆดับมาเรื่อยๆไหลไปสู่ธรรมเรื่อยๆธรรมทั้งหลายย่อมไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายเขาก็ลดลงลดลง พอท่านคิดว่าเท่านั้นแหละวิญญาณมาแล้วปุ๊บเชื้อเต็ม พร้อมที่จะเกิดฌานฤาษีพร้อมที่จะ บังคับจิตได้ทันที สมาธิข่มจิต นะครับให้เป็นไปตามอำนาจกิเลสทันทีเพราะมีเชื้ออยู่ เชื้อของตัณหาเพราะนั้นตัณหาที่คอยกระซิบก็จะเกิด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องละลายพฤติกรรมตรงนี้เนื่องจากเขาเป็นสัญญาที่มาพร้อมกับ เวทนา สัญญาและเวทนาคือจิตสังขารจิตสังขารทั้งหมด ในระบบเนี้ยก็ถูกควบคุมครอบงำด้วยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ใช่ไหมครับนั่นเรามาปฏิบัติเนี่ย เพื่อออกจากระบบ เมื่อเมื่อต้องการจะออกจากระบบ นะครับที่เขาควบคุมอยู่ก็ต้องให้ผู้เดินมรรคเป็นผู้ดำเนินการถ้าท่านใส่ตัวตนเข้าไปเรียบร้อย นะครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ แล้วรอบเมื่อคืนเขาก็ไม่ได้
เพราะนั้นจะ อย่างไร
ไม่ได้ดีไม่ได้อะไรตรงนั้นน้อมกลับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ก็เขาจะต่อสู้
จะดีได้ไงก็ท่านใช้คำว่าคิดว่า
ค่ะ
ไปหมดแล้ว เห็นไหมวันนิดเดียวพลิกนิดเดียว ความคิดที่เชื่อวิญญาณจะเสร็จแล้ว นะครับอย่าเชื่อเด็ดขาดเพราะนั้นท่านต้องอยู่มัชฌิมาอย่างเดียวผู้เดินมรรคจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งระบบ ท่านมีหน้าที่ สำรวมจิตอยู่ที่เสาเกินเสาหลัก ทำให้จิตมีอารมณ์เดียวนั่นคือเข้ากันได้ร่วมกันได้กับผู้มีศรัทธากับผู้มีความเพียร แต่นี้ผู้มีความเพียรรู้ไงพอรู้เข้าใจปุ๊บจะ action แหละอยากโชว์ action ใช่ไหมพอโชว์ action ปุ๊บก็ไปล้ำหน้าผู้มีศรัทธา เห็นไหมครับผู้มีศรัทธาก็คือผู้เดินมรรคไปล้ำหน้าเขาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเป็นมัชฌิมาไปด้วยกัน นะครับ ไปด้วยกันอย่างเดียวนะเข้ากันได้รวมกันได้ลงกันได้ นั่นคือน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งน้ำอ้อยหรือน้ำอ้อยน้ำนมสดกับน้ำนมสด เห็นไหมครับไปด้วยกันหมดเลยเพราะฉะนั้นผลที่ออกมายังไงก็ล้มเหลว ทำงานพระศาสนาไม่จบ เพราะว่าไปเสียช่วงนี้แล้วนะครับเชิญต่อได้ครับ
เจ้าค่ะก็ มีตัณหาคอยกระซิบเข้ามา เอ่อที่ว่าไม่ไหวแล้วต้องไปเอาน้ำลูบหน้าตรงนั้นไม่ใช่แล้ว <laughs> ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะเจริญมรรควิธีต่อเนื่องก็ ต่อสู้เลยค่ะต่อสู้เลยค่ะจนครบชั่วโมงก็คือยังไงก็ไม่ออกก่อนเวลาถ้าออกก่อนแพ้แน่นอนเงี้ยค่ะก็ถึงเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นตรงนั้นข้าพเจ้าก็ต่อสู้เขาไปจนจบพอพอออกจากสมาธิแล้วข้าพเจ้าก็ง่วงก็เพลียตรงนี้ค่ะแล้วก็ แล้วก็กำหนด กำหนดสมาธิก่อนนอนค่ะก็เจริญมรรควิธีตอนที่นอนก็กำหนดสมาธิ ค่ะแล้วทีนี้ตื่นตื่นเช้ามาเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็มีใจที่อยากจะไปนั่งสมาธิอย่างนี้ค่ะข้าพเจ้าก็ข้าพเจ้าก็ตื่นขึ้นมาก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็มานั่งสมาธิรอบเช้าค่ะรอบเช้าเขาก็มีวิตกวิจารไม่เยอะค่ะไม่เยอะเท่าไหร่ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีต่อเนื่องต่อเนื่องไปอะค่ะเขาก็เอ่อ จากตอนแรกก็มีวิตกวิจารเกิดขึ้นอยู่ก่อนกว่าเขาจะสำรวมไปที่เสาเขื่อนเสาหลักได้ก็ใช้การเจริญมรรควิธีตรงนี้ค่ะอัญเชิญมรรควิธีตรงนี้ค่ะต่อเนื่องไปทีนี้เขาก็ไหลไปค่ะเขาก็ไหลไหลจากเอ่อนิวรณ์ห้าตอนแรกเขาก็เขาก็เขาก็สงบลงไปแล้วก็มีวิตกวิจารที่เขาปรากฏขึ้นเขาก็สงบลงไปมีปิติแบบชาฤาษีปรากฏขึ้นก็คือคันในลูกตา เกิดอาการคันยุบยิบยุบยิบในลูกตาก็ไม่สนใจเจริญมรรควิธีต่อเนื่องไปทีนี้เขาก็เขาก็เกิดสุขสุขขึ้นมาค่ะมีความสุขสบายกายขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เขาคันเสร็จแล้วเขาดับไปหรือยัง
ดับเจ้าค่ะ
ดับแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเขาต้องดับก่อนแล้วเขาต้องสงบก่อน
เจ้าค่ะ
แต่เขายังไม่ดับเขาไม่สงบแล้วสัญลักษณ์ในการดับและสงบเป็นยังไง
ค่ะ อาการที่มีอะค่ะเขาก็หายไปเลยค่ะ ทีนี้เขา
ไปก็จะแสดงว่าท่านต้องอยู่ในระบบของเสวยสุขและนามกายต้องเบากายเบาจิต
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาเจ้าก็เบากายเบาจิตขึ้นมาค่ะเอ่อ
เพราะนั้นคำของพระองค์รัศมี ต้องต้องถูกต้องเปิดเป็นเครื่องยืนยันอย่างวิตกสงบไปท่านก็ต้องเกิดสภาวะเช่นกันเบากายเบาจิต เพราะนั้นพอวิตกสงบปุ๊บก็คือไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เสวยสุขด้วยอะไรครับ
เสวยสุขด้วยนามกายพอปิติสิ้นไป
ได้นำออกไปเพราะเพราะว่าสภาวะทั้งหมดเนี่ยจะต้องตามระบบพระองค์ นั่นคือระเบียบแห่งรัศมี ก็คือรัศมีแห่งธรรมรัศมีที่ทำที่ถูกต้องแล้วมารก็ก้ำกายไม่ได้ มารก็เข้ามาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากล่าวผิดถ้าเรากล่าวผิดกล่าวไม่สมบูรณ์ก็แสดงว่าอาการทางจิตข้างในยัง ยังบกพร่อง นะครับยังไม่เข้าสู่ระบบ ที่เต็มรูปแบบของพระองค์ก็ไม่เป็นไรก็ปรับใหม่ก็ค่อยๆเรียนรู้ นะครับค่อยๆเรียนรู้แล้วก็อย่าใช้สัญญาเดิมคือเรารู้แล้วว่าต้องไปอย่างเนี้ย คือทุกท่านก็รู้แล้ว พอท่องกันมาแล้วฟังกันมาแล้วใช่ไหมครับ รู้แล้วต้องไปอย่างนี้แต่ความรู้ตรงนี้ให้อยู่ที่มัชฌิมาเท่านั้น ส่วนการกระทำเป็นเรื่องของผู้เดินมรรคกับอินทรีย์ห้าพละห้าที่เขาสะสมมาแล้วระหว่างวัน ใช่ไหมระหว่างวันทั้งกลางคืนและกลางวันเนี่ย พอมานั่งสมาธิก็จะเกิดผล นะครับเพื่อท่านนอนท่านก็สะสมอินทรีย์ของท่านโดยการกำหนดมรรควิธีเสียงธรรมของท่านตื่นมาท่านจะต้องมีกำลังสูงกว่าตอนกลางคืน อันนี้จะเป็นมาตรฐานเลย ยังไงท่านมาทั้งวันเนี่ย อินทรีย์ท่านก็ยังไม่แข็งแรงยกเว้นผู้ที่มีอินทรีย์แข็งแรง ดีแล้วเขาก็จะสามารถควบคุมเกมได้ ใช่ไหมมีคุณวิเศษแล้วคุณวิเศษยังไม่แข็งแรง ก็ยังควบคุมเกมไม่ได้พอมานั่งสมาธิก็ยังมีหลุดนู่นหลุดนี่อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ แต่โดยปกติเนี่ย เมื่อคุมได้หมดแล้วเนี่ยก็จะต่อเนื่องตลอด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 ไม่ว่าจะมีงานมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยๆต้องเสมอตัว ไม่มีทางลดลงไป นะครับเมื่อคุมเกมได้ต้องเสมอตัว เพราะคือยังไม่ไปข้างหน้าแต่ก็ไม่ลดลงไปข้างหลัง แต่ก็มีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ เพราะฉะนั้นองค์สัมปชัญญะจึงสำคัญไง นะครับถ้าไม่มีองค์สัมปชัญญะปรากฏเสร็จเลย โดนเขาถล่มแหลก นะครับองค์ของสติ จะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ระบบ สมบูรณ์แบบใน ฌานที่สี่เพราะอะไรเพราะอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์เห็นไหมตรงที่สติบริสุทธิ์นั่นคือสติ สัมโพชฌงค์ คำบอก อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ลมมาสาสะปัสสาสะดับ ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่จะทำให้ลมดับ นั่นก็คือสติปัฏฐานสี่ปรากฏ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเดินมรรคสติจึงเป็นผู้ที่ควบคุมและเดินมาพร้อมๆกันเนื่องจากเป็นสติของปุถุชน นะครับช่วงขณะที่ นิวรณ์ห้าหลับก็เป็นสติของสัมโพชฌงค์ แต่ถ้ายังไม่ดับก็ยังเป็นสติที่เดินคู่กัน ระหว่างองค์ปัญญาองค์ปัญญาเป็นองค์อนุสาสนีปัญหารแต่องค์สติเป็นองค์สติของ ปุถุชนที่ควบคุมระบบ ใช่ไหมกับผู้เดินมรรคเชื่อมต่อกันอยู่ นะครับถึงเป็นองค์ของปุถุชนแต่เป็นองค์ที่มีบุญ เป็นผู้ที่มีบุญได้กระทำไว้แต่ปางก่อน ส่งผลมาแล้ว แต่เมื่อถูกจิตบ้างมโนบ้างยังควบคุมเมื่อไหร่หลุดเมื่อไหร่จากเสาเกินเสาหลัก ก็เป็นปุถุชนเต็มรูปแบบทำตามเขาหมดทุกอย่างจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณสั่งการอะไรตามหมดทุกอย่างเพราะ ไม่มีองค์ผู้เดินมรรค จึงหลุดออกไป แต่ถ้าผู้เดินมรรคมีกำลังอ่ะมีสติขึ้นมาแล้ว มีสัมปชัญญะขึ้นมาแล้วก็จะควบคุมจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ไม่ให้ มาควบคุมกายสังขารวจีสังขารกับจิตสังขารนี้ได้ต่อไป ก็จะเดินมรรคถูกต้องหมด ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะมีการสอดแทรกของตัณหาอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับแล้วก็อาการของจาฌานที่เดินเนี่ย ระดับของฌานที่เดินอยู่ที่ฌานหนึ่งปฐมฌานก็ต้องมี นิวรณ์ห้าต้องมีวิตกต้องมีปิติต้องมีสุข มีครบองค์ธรรม นั้นองค์ธรรมทั้งสี่จะอยู่ที่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ทั้งหมด ทุกครั้ง ที่มีการเดินมา อย่างถูกต้อง นะครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องเขาก็ไม่มาสนใจท่านหรอก ท่านอยากจะทำอะไรก็ทำไปเพราะเขาไม่ได้ถูกไฟไหม้บนศีรษะ เพราะฉะนั้นไฟไหม้บนศีรษะก็ไหม้เขาด้วยและไหม้ผู้ที่กำลัง ปฏิบัติผิดด้วย นะครับทั้ง ผู้ที่ยังไม่ได้เข้ามาและผู้ที่เข้ามาแล้วในการเดินมรรคก็ถูกไฟไหม้บนศีรษะเพราะนั้นเขาไหม้ทั้งหมดสามที่ ใช่ไหมผู้ที่ปฏิบัติผิดแล้วก็ผู้ที่กำลังเดินมรรคอย่างถูกต้องก็ถูกไฟไหม้เช่นกัน สภาวะของจิตบ้างมโนบ้างก็ถูกไฟไหม้เช่นกัน เห็นไหมครับถูกไหม้หมดก็ร้อนหมด ทุกทั้งหมดร้อนกันหมดนั่นแหละ ใช่ไหมเมื่อท่านอยู่สภาวะปกติไม่ได้เดินมรรคท่านก็ร้อน เมื่อเข้ามาเดินมรรคแล้วออกจากการเดินมรรคก็ร้อน และขณะที่เดินมรรคก็ร้อน ต้องไฟไหม้อยู่เนื่องจากมีเชื้อตัณหา เพราะนั้นต้องขุดรากถอนโคนเนี่ยทำให้เป็นปราณยอดด้วน นะครับตามที่ผมตัดไว้เชื้อจึงหมดไปเมื่อเชื้อหมดไปแล้วท่านก็ไม่ร้อน ท่านก็ไม่ถูกไฟไหม้บนศีรษะนั่นคือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดับ นิวรณ์ห้าหลับ อาหารของวิชาคือนิวรณ์ห้านั่นคือความไม่รู้เมื่อท่านมีวิชาปุ๊บอาหารของวิชาก็ไม่มี เพราะเป็นวิชานิวรณ์ห้าจึงหลับ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่เคยควบคุมกายสังขารจิตสังขารจิตควบคุมไม่ได้ต่อไป ก็ดับไป ดับโดยไม่มีเหลือด้วยนิโรธในยะที่สามเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงเป็นเหตุเป็นผลกันหมด แม้วันนี้อาจจะฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่วันข้างหน้าวันต่อๆไปวันต่อไปเมื่ออินทรีย์สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นกลับมาฟังคลิปเก่าๆที่เคยได้สนทนา ซึ่งกันและกันก็จะเข้าใจลึกซึ้งทันที นะครับเข้าใจลึกซึ้งทันที นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดินมากันต่อไปไอ้สิ่งที่ไม่ถูกแก้ให้ถูก สิ่งที่รู้แล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นไป นะครับเราหลุดไปช่วงไหนเราก็ทำช่วงนั้นแก้ขึ้นมาแก้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปตัดพ้อต่อว่า ตัวเอง ทำไมทำไมเพราะอะไรยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของวิบากที่ต้องยอมรับ นะครับอ่ะแต่เวลาบรรลุธรรมทำไมชื่นอกชื่นใจพอใจอ่ะ เวลาที่ยังทำไม่ได้ก็ไปไปหงุดหงิดได้ไงล่ะ เห็นไหมครับเพราะนั้นก็ต้องทำให้ถูกต้อง นะครับเพราะนั้นพระองค์จึงให้ละ ฉันทราคะ คือความพอใจไม่พอใจนี่แหละยินดีไม่ยินดีเนี่ยแหละให้อยู่มัชฌิมาซะไม่งั้นจะตกเป็นทาสของนันทิ อำนาจแห่งความเพลิน ตัณหาสามสิบหกก็อยู่ในนี้คือความพอใจไม่พอใจ อยู่ที่อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นไหมครับทั้งหกทั้งหมด แล้วก็คูณเข้าไป นะครับเพราะนั้นตรงนี้อยู่ด้วยกันหมด หนีไม่พ้น ถ้ามาถึงอินทรีย์ภาวนาสุก็จะรู้ลึกซึ้งขึ้น นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับในการเดินมรรคผิดแก้ไขผิดแก้ไขยอมรับในความเป็นจริงในอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีแปดยอมรับในกรรมที่กระทำมา จะรู้หรือจะไม่รู้จะเห็นไม่เห็นไม่เกี่ยวต้องยอมรับเท่านั้น เพราะเราเป็นผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ต้องได้รับผลของกรรมน้ำตาที่องค์ทรงตรัส แล้วก็หนีกรรมไม่พ้น ไม่งั้นทุกคนก็ไปทำอาชีพเดียวกัน มีคุณพ่อคุณแม่มีสามีทำเหมือนกันหมดเด็กไม่ใช่ ก็กรรมต่างต่างกรรมต่างวาระ จึงมีความรู้ที่ไม่เท่ากัน นะครับแต่ก็เสมอที่วิมุตติไงพระองค์ให้เสมอที่วิมุตติ เพราะนั้นเรามาเดินมรรคเนี่ยก็ให้ได้บรรลุในที่จะทำเราไม่เอาตอนตายอย่าไปทำไม เห็นไหม ตายก็ไม่ได้ชื่นชม องค์ธรรมที่ล้ำค่าของพระองค์ ใช่ไหมในปัจจุบันมีอะไรให้เราต้องเยอะแยะที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ยอมรับเขา นะ เชิญต่อครับ
เจ้าค่ะ พอ ก็มีสภาวะที่กายเบาจิตเบาหลังจากตรงนั้นไปแล้วข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีต่อเนื่องค่ะ ค่ะเกิดสุขเวทนาตรงนี้ค่ะเกิดสุขเวทนาข้าพเจ้าก็เอ่อนั่งไปได้สามสิบนาทีกว่าเองค่ะแล้วก็ติดภารกิจก็เลยต้องออกจากสมาธิด้วยสภาวะที่เขาเกิดสุขเวทนาขึ้นมาตรงนี้ค่ะถึงออกค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
สุขไว้ทางนั้นก็คือองค์ธรรมองค์ที่สี่นะ ใช่ไหม องค์ที่สามก็ปิติ องค์ที่สองก็วิตกองค์ที่หนึ่งก็นิวรณ์ห้า
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านเดินทางมาถึงองค์ธรรมองค์ที่สี่ใช่ปะ
ใช่เจ้าค่ะ
แต่สุขเวทนาพอสุขสุขเวทนาจะเกิดปุ๊บเนี่ยธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมนั้นเขาจะต้องเข้าสู่สุขเวทนาทุกเวทนาทุกสุขทันที นะครับแต่เข้าตามระบบอยู่ที่เวลาแล้วนั้นเวลาเราได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็ถือว่าไม่เป็นไร นะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็จะเชื่อมต่อเขาได้แล้วทั้งวันท่านก็ เพิ่มความเพียรพยายามอะไรที่หลุดก็ไม่เป็นไร หลุดแล้วก็ทำใหม่กำหนดจิตใหม่ กำหนดไว้ที่เสาเกินเสาหลักไว้ที่ปลายจมูกเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องหลุดอยู่แล้วการเดินมรรคไม่มีใครไม่หลุดหรอก นะครับพระองค์จึงให้เก็บไว้แล้ว ช่องว่างในการเดินถ้าไปเก็บในสมาธิได้มาแล้วหกชั่วโมงในการนอนถึงแปดชั่วโมงตรงเนี้ย หรือบางท่านอาจจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็แล้วแต่ มาแล้วก็มานั่งสมาธิ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่ก็จะมี อินทรีย์ตรงนี้เพิ่มขึ้นแต่ก็ระหว่างวัน ก็รักษาให้ได้เพราะนั้นก็จะเข้าตามระบบมาตรฐานของพระองค์ได้ นะครับไม่ใช่มานั่งหนึ่งชั่วโมง กลางวันไม่สนใจเลยท่านจะบรรลุธรรมก็ไม่ได้ไง มานั่งสองชั่วโมง กลางวันไม่ทำอะไรเลย ไหลไปตามอาการอย่างเดียวจะบรรลุธรรมได้ไงบรรลุไม่ได้ นะครับบรรลุไม่ได้บรรลุก็จะบรรลุแบบ ไม่รู้เรื่องรู้ราวมึนๆงงๆนะครับอันนั้นเป็นรุ่นเดิมๆที่สอนครั้งแรกๆนะครับ สอนครั้งแรกเพราะนั้นตรงนั้นก็คือเกิดการพัฒนาเกิดจุดอ่อน ไปเพิ่มกำลังให้กิเลสจึงต้องปรับเข้าสู่ระบบของพระองค์เต็มรูปแบบ ตรงสมัยก่อนจะเป็นมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรม นะครับก็ยัง ไม่ได้ซาบซึ้งยังไม่ได้เข้าถึงธรรมเต็มรูปแบบ นะครับตอนนี้เหตุการณ์ผ่านไปก็มีการปรับอัปเดตอัปเดตอัปเดตนะจนกระทั่งมาเข้ามาวิธีเสียงธรรมเต็มรูปแบบ นะครับแล้วก็ทำทั้งกลางคืนและกลางวันในปัจจุบัน นะครับจึงมีผลเร็ว มีผลชัดเจนและก็จะทำให้ผู้เดินนำมีสัมปชัญญะที่ถูกต้องเต็มระบบ ตามพระสูตรพระองค์ นะครับเป็นระบบ แห่งรัศมี นะครับเกิดรัศมีขึ้นมานะครับอย่างถูกต้องตามกาลเวลานะครับค่อยๆปรับมาปรับมา อัปเดตมาเรื่อยอัปเดตมาเรื่อย นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเพิ่มแต่ก็คือทำเดิม ทำเดิมที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามาจัดระเบียบใหม่ จัดรัศมีให้พระองค์ตามที่พระองค์ทรงตรัสใหม่ แต่จริงๆท่านก็ รู้กันมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารายละเอียดไม่ได้เพิ่มขึ้นสมัยนั้นเนาะสมัยนี้ก็เพิ่มรายละเอียดเข้ามาเพิ่มรายละเอียดเพิ่มรายละเอียดจริงๆก็คือทำเดิมทั้งหมด เพียงแต่มาย้ำคิดย้ำทำย้ำปฏิบัติ แล้วก็เดินมาให้ถูกต้อง นะก็จะตรงตามพระสูตรเพราะนั้นไม่ต้องไปหาใครแล้ว ที่จะมารับรองก็เนี่ยพระสูตรพระองค์ก็เดินพร้อมพระสูตรพระองค์บางวิธีก็เดินพร้อมกันไปอาการทางจิตก็เกิดพร้อมๆกัน เห็นไหมครับก็ได้การรับรองโดยสภาวะของพระองค์ที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว นะครับแล้วก็เกิดตามพระสูตรทันที นี่สิ นี่สิความมหัศจรรย์ นี่คือ เห็นไหมนี่แหละ สิ่งที่เกิดขึ้นและพิสูจน์ได้จากการกระทำของทุกท่าน ไม่ต้องไปถามหาใครว่าตอนนี้ฉันอยู่ฌานอะไร ฉันอยู่ฌานที่เท่าไหร่ ใช่ไหม ไม่ต้องไปถามใครเลย ก็ตัวท่านทำเองท่านยังไม่รู้ตัวท่านเองแล้วท่านจะไปถามใคร ท่านก็ต้องรู้ตัวท่านว่าตอนนี้อยู่ฌานอะไร ใช่ไหมฌานเขาทั้งทำทั้งหลายต้องหลั่งไหลไปสู่ทางทั้งหลายเขาก็ไปตามฌานของเขาอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะนั่นก็คือองค์สัมปชัญญะที่ท่านมี ถ้าท่านไปถามเขาแสดงว่าท่านไม่มีสัมปชัญญะไม่รู้จริง ใช่ไหมแล้วครูบาอาจารย์สอนก็ต้องสอนให้เกิดสัมปชัญญะได้จริง ตามอนุสาสนีปัญหาของพระองค์ เพราะมันอยู่ข้างในมองไม่เห็น เอาข้างในมาคุยกันนะ เอาสภาวะที่เป็นโลกุตระผลโลกุตระมรรคออกมาคุยกันมาสนทนากัน ไม่ใช่เอาโลกียะมาคุย โลกียะใครก็คุยได้ เอาโลกุตระเนี่ย ทั้งโลกุตระมรรคทั้งโลกุตระผล ผลที่บรรลุกันแล้วก็มีการยืนยันแล้วก็มีผู้ที่ทำได้จริงตัวเป็นๆแล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์หมด ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นปีๆแล้ว นะครับไม่ใช่ว่า พูดกันไปเรื่อยไม่มีเหตุมีผลมี ถูกต้องตาม อริยสัจของพระองค์นะครับ เชิญท่านต่อมีคำถามอะไรว่ามา
ไม่มีคำถามเลยเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เอาแล้วนะถ้าไม่มีก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินบางแนวพระนาคามีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
สวัสดีค่ะ